ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ เครื่องดื่มโสมโปรตีนดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีพากย์ไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกาย ผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงต้องอิงออน ฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน3 เท่า ผ้านุ่มฟู รีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว กับมิติใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลshow
เอาเป็นลูกเป็นน้องมาสวยละงามมางามละน้องไม่ต้องมีแฟน ไม่ต้องมีแฟนแล้วไปเอามาสบายเอา เอาไหม เอา มีแฟนยามไหน มีแฟนยามไหน
ลงเอาเอานา
<laughs>
ส่วนให้สองใจสันให้มันลงเป็นอย่างลงฟ้าบัวอยากจะเอา เล็กมันก็ยังลงเขา ต้องลง สองแล้ว